สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Travel เที่ยวไหนดีค่ะ และวันนี้อยู่กับน้องแก้มใสผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันเองค่ะ และขอแอบ spoil นิดนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดเราอิ่มท้องแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปย่อยที่สถานที่สวยๆกันนะคะ จะเป็นไงตามไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปชมข้างในกันแล้วนะคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงนะคะตำบลบางน้ำผึ้งถ้าใครอยากมาก็สามารถมาได้นะคะ มีขนมตาลโตนดด้วยทุกคนใครเคยกินบ้างคะ มีใครเคยกินบ้าง
จะใส่หมูสับไส้กรอกปูอัดไข่ชีสจ้ะ
เอาสองอันค่ะ พิซซ่าเวียดนามใช้แป้งอะไรทำเหรอคะ
อ่ามันจะเป็นแป้งเดียวกับทำสลัดโรลแหนมเนือง แป้งเนี้ยมันจะมาจากเวียดนามจ้ะ และส่วนสีเหลืองๆเนี้ยคือเราทาไข่เพื่อจะคลุมแป้งอีกทีนึง
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
อ่า ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ขายประจำอยู่ที่นี่นะ ถ้าอร่อยก็แวะมาได้จ้ะ
ได้ค่ะ ฝากร้านพิซซ่าเวียดนามด้วยนะคะแม่ค้าชื่อไม้ค่ะ เรามาน่ารักมากเรามาชิมกันดูนะคะ เท่าไหร่คะ เก้าสิบแปดบาทจ้ะ อืมเก้าสิบแปดบาท ค่ะขอบคุณนะคะ
ช้อนเจจู้หยิบได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ โอ้
ทานร้อนๆเลยนะชีสจะได้ยืด
อืม อุ้ยผ้าสวยมากเลยทุกคน มีข้าวเกรียบ มีทุกอย่างเลยทุกคน ยาสมุนไพรก็มีนะคะเผื่อ ที่บ้านมีใครชอบสามารถมาซื้อได้นะคะ คู่ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้มใสนะคะ อยู่หน้าเรือนนมสดค่ะ ข้างในจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ข้างในสวยมากเลยนะทุกคน เขาใช้แบบ สไตล์เรือนไทยให้ มันมีความน่าสนใจมากขึ้น เข้าไปดูกันเลยค่ะ สวยมาก ข้างในใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงใต้ถุนเรือนแล้วก็เขาแบบดีไซน์ให้มันเป็นร้านได้สวยมากเลยทุกคน สไตล์เขาเหมือนร้านสมัยก่อน สั่งชาไทยค่ะ เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบาท นี่ค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมอันนี้กัน หาโต๊ะก่อนนะทุกคน หาโต๊ะก่อน นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้กันทุกคน นั่งได้ใช่ไหม เขาให้นั่งได้ใช่ไหม เออ เขาให้นั่งได้ใช่ไหม ตอนนี้นะคะ ขอพักกินอาหารก่อน ตอนนี้เราได้มาสองอย่างนะคะ ขนมครกกับพิซซ่าเวียดนามนะคะ แล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ไม่เคยกินเลยนะทุกคน โอ้ โอ้ ตัดไม่ได้ ล้อ ว่ะได้ได้แต่หมูสับมานะคะ อ่ะเรามาจะลองชิมกันนะคะวิเคราะห์รสชาติดู
จริงๆเราต้องซื้อแม่งคำ แม่งคำแม่งคำ
รสชาติมันจะเป็นแบบ เหมือนพิซซ่าปกติอร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยว เราขอพักกินอาหารก่อนนะคะทุกคน กินไม่เป็นค่ะ กินไม่เป็นนี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดินตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นคือต้นกำเนิดตลาดน้ำนะคะอันส่วนตรงนี้เป็นโซนใหม่ทั้งหมดเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเร็ว ไปกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ตรงข้ามกับฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นจะมีของกินแบบ ของกินใหม่ๆ แต่ฝั่งนี้จะเป็นของกินแบบ ประมาณหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้ แบบเขาเอามาขายใหม่ให้ เขาเรียกไงนะ ให้แบบ ให้ทุกคนได้ลองชิม แล้วก็ฝั่งนู้นมีพืชไม้ด้วย อันนี้นะคะเขาจะ แม่ลูกชิ้น อันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้แล้วทุกคนไปกันต่อเลย ไปเดี๋ยวเราไป
เก่งๆนะเป็นเจ้าคนคนไปที่ไหนขอให้ปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
มีทำบุญด้วยนะคะทุกคนช่วยเหลือเด็กยากไร้นะคะ อันนี้เป็นกิฟต์หนีบผมน่ารัก อะไรทุกคนจะแบบ
คุณหนูมาตรงตำถาดหน่อยจ้า
<laughs>
โฆษณาให้แม่หน่อยลูก
อ่ะโฆษณาได้ค่ะ
โฆษณาหน่อยเนี่ย
ทำอะไรแล้ว
ขนมจีนจ้า
ขนมจีนนะคะมาได้นะคะที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาลองชิมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ อันนี้ร้านประจำของพ่อแก้มใสเองนะคะ
ใช่ไหมขนมเบื้องร้านที่ชอบ
ใช่ ชอบกินไส้ ไส้อะไรจำไม่ได้ อร่อยมากนะคะทุกคนมาได้เหมือนกัน
ไส้กรอก
และเราก็ถึงร้านไส้กรอกโบราณแล้วนะคะ อยู่ไหนนี่
นี่ร้านข้างหน้า
เดี๋ยวเรามาถึง ตอนนี้เราถึงร้านไส้กรอกโบราณแล้วค่ะ
ร้านนี้ อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก เอาอันไหนอ่ะ มีอันไหนบ้าง
นี่ไงหนูสั่งเดี๋ยวแม่สั่งให้แล้วหนูก็ไปแล้วก็
โอเค เอาอันไหน
สองร้อย
สองร้อย
รวมไส้สองร้อยค่ะ
สี่เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกเดี๋ยวขอป้าหั่นกับไอ้หนูต้องต่อต่อต่อคิว
อ่ะ
ไม่ไม่ต้องทอดค่ะไม่ต้องทอด
แป๊บนึงนะลูก อ๋อไม่ต้องทอดโอเค ได้เอาเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
อันนี้แม่น่าจะหิวนะคะ ซื้อไปเลย
ไม่ร้านนี้อร่อย
เดี๋ยวลูก
ใช่
แนะนำ
ใจเย็น
แนะนำนะคะ ล็อกไหน ล็อกไหนหาป้าย
ล็อกไหนเหรอ
หาป้ายกันอ๋อนู่น
นี่ไงชื่อว่าไส้กรอกโบราณล็อกงองูสี่เจ็ด
ล็อกงองูสี่เจ็ดนะคะ ไส้กรอกโบราณ
อ่ะ
มีหลายไส้มากนะคะ
ใส่ ใส่กระทงให้นะ
อ่ะไป
ถามว่าเปิดมานานหรือยัง
เดี๋ยว เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วลูกสาวน้อยยี่สิบกว่าปีแล้วลูกว้าว
โอ้โห
หนูจนหนูโตเป็นสาว
<laughs>
ตั้งแต่หนูสิบเจ็ดใช่ไหม หนูอายุเท่าไหร่คะบอกพี่เขาไป
ปีนี้สิบสองค่ะ
ไหน สิบกว่าหนูยังไม่เกิดแม่
<laughs> นี่นะคะก็คือขายดีมากๆแป๊บเดียวหมดแล้ว
อืม
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าแม่เหมาหมดแล้วแฮ่
ได้ต่อไปเราไปร้านเมี่ยงคำแสนอร่อยกัน
เดี๋ยวเราไปร้านเมี่ยงคำอยู่ตรงไหน
เดินไปเลี้ยวซ้ายตรง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงไปเลยลูกร้านเมี่ยงคำเป็นแถวเลยตรงนั้นอะ
ร้านอ๋อฝั่งนู้นนะคะ เป็น ฝั่งนู้นร้านเมี่ยงคำเยอะมากเดี๋ยวเราไปกัน ร้านเมื่อกี้เป็นร้านประจำของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อชอบกินมากๆ
คุณขาหมู
ใช่เหรอคะ อ๋อ ไข่ปลาหมึกทุกคนมาลองชิมได้นะคะ อ้าวหนึ่งถุงค่ะ
ไข่หมึกย่าง
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะมีห้องน้ำด้วยห้องน้ำดีมากๆนะคะสะอาดสุดๆ ตรงนี้เป็น หอยทอด ใครเป็นหอยทอด lover มาได้นะคะ โอ้ กลับมาที่คนแออัดอีกแล้ว ไป เราก็ต้องไปกันต่อ และตอนนี้นะคะเราก็ขอมานั่งพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากทุกคน คือมันกว้างมากตอนนี้คือ เอาความจริงคือยังเดินไม่หมดเลย แต่ว่าขอ พักก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยว เราขอนั่งทานอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปมูกันนะคะ สายมูห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวขอพักก่อนนะ
สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศนั่นเองค่ะ สายมูน่าจะชอบที่นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ข้างในกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างเท้าพระพิฆเนศกันนะคะ แก้มใสเคยมาแล้วรอบนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ ข้างในสวยมากๆเลย เดี๋ยวไม่สปอยดีกว่า เดี๋ยวให้ไปดูพร้อมๆกัน ระหว่างรอนะคะ แล้วก็จะ โอเคถึงคิวเราแล้วมาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปซื้อไหม ด้านนู้นก็จะเป็นซื้อเซตบูชา แล้วอันนี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศ ค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ถ้าเกิดจะลงหน้าทองนะคะ ติดต่อทางด้านนู้นได้เลย ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ ด้านในห้องนี้ก็จะเป็นห้องลงนะนั่นเองค่ะ ที่นี่มี แล้วก็มีทางด้านนู้นก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือพระพิฆเนศปางมหาราชาอยู่ทางด้านนู้นค่ะ อันนี้นะคะเขาต่อแถวรอลอดขา พระท่านพระพิฆเนศค่ะ ไป อันนี้เป็นบริวารนะคะ นี่เลยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีเทพแต่ละองค์นะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาโซนด้านในแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูโซน ห้องนู้นกันเลยค่ะ เราขอสืบก่อน ขอให้ถอดรองเท้าไหม ขอให้ถอดรองเท้า โอเคค่ะ ถอดรองเท้าก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถามพี่วิทยากรนะคะ ว่าวิธีการไหว้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดคนที่อยากจะมาไหว้ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะก่อนอื่นก็จะแนะนำนะคะโต๊ะซ้ายมือของเรานะคะ จะมีชุดสลักสักการะบูชาพระแม่นะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่พร้อม เราจะแนะนำให้ท่องบทสวดด้านหน้า ด้านหน้าจะมีป้ายสีแดงค่ะ เราจะให้ท่องบทสวด ท่องบทสวดเสร็จ เราจะขอพรกัน การขอพรขอพรเสร็จแล้วเราจะย้ำพรโดยการจับลูกแก้วอีกหนึ่งครั้งค่ะ จับลูกแก้วเสร็จแล้ว ขอพรเสร็จแล้ว จุดสุดท้ายที่เราจะทำคือสั่นกระดิ่งหน้าวิหารแม่สามครั้ง การสั่นกระดิ่งคือการย้ำพรและเป็นการบอกกล่าวด้วยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่มหาเทวาลัยพระพิฆเนศนะคะ โอเคค่ะ และสถานที่ถัดไปนะคะ ก็คือวังบาดาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ข้างในเหมือนวังบาดาลจริงๆเลยนะทุกคน
Wow.
ตรงด้านนี้นะคะจะเป็นเจ้าแม่ไทรทองนั่นเองนะคะ เราสามารถขอพรได้นะคะ อันนี้ก็จะมีปู่ฤาษีนารอดนะคะ พระราหูมุขพระแม่ธรณีแล้วก็มีอีกหลายองค์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนวังบาดาลกันและตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้ารูปปั้นนะคะของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองค่ะ รูปปั้นเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แล้วไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เพราะว่าบางกระเจ้าของเราก็มีนะคะ และทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นพ่อองค์ดำแสนสิริไม่ต้องลงไปถึงภาคใต้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตบูชานะคะ รูปปั้นเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ สามารถมาได้นะคะ สวยจริงๆค่ะที่นี่นะคะ
บรรยากาศเป็นไง
บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสุดๆ ถึงแม้ว่าเป็นที่กลางแจ้งแต่ว่าเวลามีแดดมันก็ร้อน แต่ว่าพอลงมาในวังบาดาลเรารู้สึกว่าแบบเย็นเหมือนอยู่ใต้น้ำเลยนะคะ แต่งั้นก็เดี๋ยวไปกันต่อ ไปกันเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะมีคนแอบกระซิบมาว่าพญานาคนะคะมีทั้งหมดสี่ตระกูลนั่นเองค่ะสี่ตระกูลนะคะตระกูลแรกก็คือจะเป็นตระกูลสีทองนะคะก็คือเป็นเทพสูงสุดของพญานาคนั่นเองค่ะ และประเภทที่สองนะคะของนาคก็คือสีเขียวค่ะ สีเขียวหมายถึงประชาชนธรรมดานะคะแล้วก็สีดำหมายถึงนักรบนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะสีรุ้งนั่นเองค่ะสีรุ้งหมายถึงว่าที่มีสีขาวสีชมพูสีอะไรที่แยกไปต่างๆรวมอยู่ในหมวดสีรุ้งนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะที่มหาเทวาลัยมีแค่สองสีนะคะมีสีเขียวนะคะกับสีดำนั่นเองค่ะและเร็วๆนี้นะคะกำลังจะมี พญานาคสีทองออกมานะคะแต่เขาไม่บอกว่าคือองค์ไหนนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ทำบุญจนอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เดี๋ยวเราขอนั่งพักก่อนนะคะแล้วก็สถานที่ถัดไปเราจะพาไปชมที่ไหนก็รอติดตามนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สุดท้ายของเราแล้วนะคะนั่นก็คือวัดบางน้ำผึ้งนอกนั่นเองค่ะและวัดที่นี่นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะเพราะว่าสร้างเมื่อสมัยอยุธยาตอนปลายประมาณสามร้อยห้าสิบปีที่แล้วค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็เขาเพิ่งกลับมาบูรณะใหม่เมื่อปีหกสิบค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมกันเลยนะคะ ที่ที่เขาไหว้กันเนาะเราต้องใช้ธูปกี่ดอก สามดอกนะคะ เขาให้จุดไฟเองนะคะ อ่า เป็นยุคใหม่สุดๆเลยนะคะไม้ขีดไฟ ชิปเข้าไปกันเลยค่ะ ลมเย็นมากทุกคน ไปเราไปกันเลยนะคะ เราต้องสืบก่อนว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง ยังมีรูปภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่ว่าฝั่งนี้ลอกหมดแล้วนะคะ ที่ยังหลงเหลือนะคะ อันนี้ความจริงปิดทองได้แต่ว่าเขางดก่อนนะคะ งดเพราะอะไรไม่รู้ มีต้นโพเงินโพทองด้วย สวยมากๆเลยนะคะ พูด เราต้องค่อยๆพูดเพราะเสียงกล้อง และสำหรับวันนี้ทั้งสามสถานที่ของเรานั่นก็คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่เหมาะกับสายกินสายเที่ยว และสถานที่ที่สองมหาเทวาลัยพระพิฆเนศเหมาะกับสายมูค่ะ และสถานที่สุดท้ายสำหรับคนที่ชอบความชอบโบราณสถาน ก็สามารถมาได้ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกค่ะ และสำหรับวันนี้รายการ Good Travel เที่ยวไหนดีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย